แล้วมีพวกทำเป็นการ์ดอะไรไหมครับ ของที่ระลึกอะไรมีไหมครับ มันจะเป็นหน้าจอนี้นะครับ กดเริ่มเกมเข้ามาได้เลยนะครับ กดเริ่ม ชื่อแล้วก็ใส่ โหลดรูปของเขานะครับ พออัปโหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนตัวบิงโกนะครับ ว่าตรงนั้นน่ะ ได้ติ๊กถูกแล้วว่ามี อันนี้ก็อัปโหลด
สำคัญนะครับ
ครับ
เดี๋ยวอีกคนนึงนะครับ เอ้าเป็นน้องฝึกงานเรา สามท่านนี้นะครับ เดี๋ยวแจ้งชื่อที่ น้องเบลได้เลยนะครับ เป็นนักกีฬาชานะครับสแกนเลยครับ
ตอบให้ถูกให้หมดนะครับ
ใครตอบถูกกดเชิญด้านหน้าเลย
ขอบคุณมากครับ
แต่นิดนึงพี่เอากล้องแบบเนี่ยขอกล้องผมหน่อย อยากให้น้องไหม
ตอนนี้ใครใช้ Canva ฟรีอยู่ครับ ขอดูมือหน่อย ฟรีใช่ไหม
โอเคนะครับ ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นภาพการเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ประจำปีของ Canva
ต่อ5เนี่ย มันต้องทำใน โปรเจกต์ใหม่ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถออกแบบไฟล์1ต่อ1
เดี๋ยวเสริมในไลน์แป๊บนึงนะครับ ที่ส่งอีเมลมาไม่ต้องอะไรนะครับ ก็คือให้คลิกลิงก์ที่ผมส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับ เมื่อกี้เห็นเป็ดทั้งหมดกี่ตัวครับ เท่าไหร่นะครับ10
ตัว background remover นะครับ จะ ถ้าทำในกลุ่มที่แบบ อัปโหลดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
อย่าง ChatGPT ไอ้ OpenAI เอา Data ทุกอย่างไปแข่งไปข้างบนหมดเลย แล้วก็มาบนในโลกเนี่ยให้ ChatGPT ช่วยหาให้หน่อยมันทำได้แต่ ถามวันนั้นที่ผมไปอบรมเป็นเรื่อง AI เหมือนเวลาเราเข้าแอป เลย
เดี๋ยวใครที่สร้างเกมก็ลองส่งแชร์ลิงก์มาในกลุ่มไลน์ก็ได้นะครับ นี่ พักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ
นำ Data จาก Excel ครับ คิดว่าหลาย ๆ ท่าน Excel ในนี้น่าจะเก่งกว่าผม แต่ผมมัน Data เนี้ยมันไม่เยอะ เนี่ยเราก็เลือกดีไซน์ได้เลยครับ เป็น Presentation คิดว่าส่วนใหญ่ คิดว่าทุกท่านน่าจะต้องแบบมีกราฟอะ ตรงนี้ครับมันจะขยายใหญ่เราสามารถเข้าไป edit หรือบางท่านทำมาจาก Google Sheet หรือบางทีที่เขาเรียกทำแบบสอบถามอะครับ เราก็สามารถนำหรือ ไม่อยากได้ตาราง กราฟแท่งครับ ก็ไปเลือกที่บาร์ตรงเนี้ย หรือว่าออกมาเป็น PDF แต่ปัญหาของที่เคยลองใช้อะครับ ที่เป็น PowerPoint อะฟอนต์มันจะ OR จากศูนย์ที่จุฬาเอาไปใช้เป็น e-poster ไป conference ที่ฮ่องกง ท่านหลายท่านอาจจะต้องที่พยาบาลเลยให้ช่วยทำอะไรอย่างเงี้ย
มีกระดาษอยู่ด้วยเห็นไหมครับ <laughs> พอถ่ายมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาลบออกใช่ไหมครับ แล้วเราก็ใช้
สอบถามกับทางงานเวชนิทัศน์ของฝ่ายวิชาการว่า อาจต้องตั้งค่าเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแนวตั้งนะครับ
ถ้ากดตัวนี้ครับคือ apply ก็คือเหมือนใช้ทั้งหมดเลย มันก็จะมีพวก template พวกนี้มาให้เราครับ คำว่าโทนสดใส เกรี้ยวกราดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างตัวนี้ที่ผมชอบใช้นะ มันจะเป็นแบบใครจะไปลองเล่นก็ได้ เดี๋ยวผมลอง ถ้าสมมุติว่าตัวเทคอย่างเช่นโรงพยาบาลสมเด็จ แบบนี้นะครับ แล้วก็ว่าเราจะหาไอ้พวก element พวกเนี้ยมาจากไหน แต่ Canva เนี่ยครับมันรวมไว้ให้เราเลยอะแต่
ดาวน์โหลดคลิปนะครับ ก็กดที่แชร์ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกเป็น MP4 นะครับวิดีโอ
พร้อมครับ 3 2 1 ชูมือด้วย
1 2